สวัสดีนะครับ เปิดประชุมในส่วนพื้นฐานนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ ขอเริ่มที่ เอส ซี บี นะครับ เอส ซี บี รายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนสิงหานะครับ มีสินเชื่อเร่งตัวขึ้นจากเดือนก่อนนะครับ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับทำให้สินเชื่อเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี ห้าห้า แล้วนะครับ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทางด้านเงินฝากเดือนสิงหานะครับหดตัวเป็นเดือนที่สองติดต่อกันนะครับ โดยลดลงอีก ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ month on month น้อยกว่าเดือนก่อนนะครับที่ลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ month on month อย่างไรก็ตามนะครับ รายการระหว่างธนาคารที่เพิ่มขึ้น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้สภาพคล่อง เอส ซี บี ไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนักนะครับ โดยสัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝาก รายการระหว่างธนาคารและเงินกู้ยืม เพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนก่อน ผลประกอบการไตรมาสสามนะครับมีแนวโน้มเติบโตจากไตรมาสก่อนนะครับ เนื่องจาก เอส ซี บี จะมีรายได้พิเศษนะครับ คือเงินปันผลจากกองทุนวายุภักษ์ซึ่ง เอส ซี บี จะได้รับปันผลประมาณ สามร้อย ล้านนะครับ เอส ซี บี มีความโดดเด่นในการดำเนินนโยบายเติบโตเชิงรุกนะครับ ซึ่งจะทำให้สินเชื่อมีการเติบโตอย่างโดดเด่นเมื่อเทียบกับธนาคารขนาดใหญ่อื่นนะครับ นอกจากนี้ทางฝ่ายยังคาดว่า เอส ซี บี จะเป็นธนาคารที่มีกำไรสุทธิสูงที่สุดในระบบธนาคารในปีหนึ่งในปี ห้าหก โดยประมาณการกำไรสุทธิไว้ที่ สี่หมื่นหกพัน ล้านนะครับ กำไรต่อหุ้น สิบสามจุดห้าเจ็ด บาท นะครับว่าจะมีการจ่ายปันผล ห้า บาทต่อหุ้น คิดเป็น ยิวนะครับที่ สองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ คงราคาพื้นฐาน สองร้อยสิบเอ็ด บาท แล้วก็แนะนำซื้อนะครับสำหรับ เอส ซี บี มาต่อที่ เบ นะครับ รายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนสิงหาคมเช่นเดียวกันนะครับ มีสินเชื่อเติบโตมากที่สุดในรอบปีนะครับ เพิ่มขึ้นถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ month on month จากเดือนก่อนนะครับที่สินเชื่อหดตัวลง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้สินเชื่อเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี ห้าห้า แล้วที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินฝากก็เติบโตเช่นเดียวกันนะครับ เติบโตในระดับที่น้อยกว่าเงินที่น้อยกว่าสินเชื่อนะครับ โดยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับ ทำให้สัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝากเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนก่อน โดยเพิ่งประกาศเพิ่มทุนนะครับ เพื่อควบรวมกับ บี ที เอ็ม ยู นะครับ ระยะสั้นทางฝ่ายมองว่าราคาน่าจะอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับราคา Tender Offer นะครับที่ สามสิบเก้า บาท แนะนำให้ผู้ที่มีหุ้นอยู่นะครับ ถือเพื่อรอทำ Tender ส่วนระยะยาวนะครับ ภายหลังการควบรวมจะทำให้สินทรัพย์ของเบเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ราคาพื้นฐานปี ห้าเจ็ด นะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท แนะนำซื้อนะครับ แต่แนะนำให้เข้าลงทุนหลังการ Tender Offer และการเพิ่มทุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเบ
ก็เป็นอัปเดตนะครับในตัวของเมเจอร์นะครับ ทิศทางในไตรมาสสามเนี่ยยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรจากเรื่องกำลังซื้อ ที่หดตัวลงนะครับตัวเมเจอร์เองเนี่ยก็ได้มีการจัดประชุมนักวิเคราะห์นะครับหลังจาก มีประเด็นในเรื่องของกำลังซื้อผู้บริโภคเนี่ยหดตัวลงนะครับซึ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจมีความกังวลต่อรายได้จากภาพยนตร์แล้วก็โฆษณานะครับ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยทางเมเจอร์เนี่ยยังไม่ได้เห็นผลกระทบจากตัวนี้นะครับโดยรายได้จากภาพยนตร์ในไตรมาสสามเนี่ยจะยังเห็นการเติบโตได้อยู่ที่สักประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับสาเหตุที่โตไม่ได้สูงมากเนื่องจากไม่มีภาพยนตร์เด่นๆเข้าฉายนะครับมีเรื่องเอ่อทำรายได้ร้อยกว่าเอ่อมากกว่าร้อยล้านเนี่ยมีเพียงเรื่องเดียวนะครับในไตรมาสสามนะครับแต่เนื่องจากจำนวนโรงที่เพิ่มขึ้นเนี่ยยังทำให้ตัวรายได้เนี่ยยังคงขยายตัวได้อยู่นะครับส่วนรายได้นะครับที่ช่วยสนับสนุนรายได้จากโรงภาพยนตร์คือรายได้จากอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยจะพบว่ามีการเติบโตในระดับที่สูงนะครับเนื่องจากการออกแพ็กเกจของการขายแล้วก็สินค้าใหม่นะฮะซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้เข้าชมภาพยนตร์นะครับก็ทำให้รายได้ในส่วนนี้เพิ่มขึ้นนอกจากนี้เองนะครับตามแผนงานในสิ้นปีห้าหกนะครับเมเจอร์เนี่ยจะมีโรงภาพยนตร์อยู่สักประมาณห้าร้อยโรงนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนอยู่ที่สี่ร้อยสิบสามโรงแล้วก็ในปัจจุบันที่สี่ร้อยสี่สิบห้าโรงนะครับโดยทุกโรงเนี่ยจะปรับเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับในส่วนธุรกิจโฆษณานะครับแม้ในครึ่งปีแรกเนี่ยเนลสันจะรายงานงบโฆษณาผ่านโรงภาพยนตร์ปรับตัวลดลงไป สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ของเมเจอร์เองเนี่ยกลับโตสวนทางนะครับอยู่ที่ สามสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วซึ่งยังคงเห็นทิศทางนี้นะครับในไตรมาสสามนะครับซึ่งผู้บริหารมองในไตรมาสสามโฆษณาของเมเจอร์นะครับจะโตไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วซึ่งรายได้สองส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ มีสัดส่วนที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบจากกำลังซื้อที่หดตัวลงนะครับส่วนในไตรมาสสี่เนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นจากไตรมาสสามอีกนะฮะเนื่องจากภาพยนตร์ใหญ่ที่เข้าฉายมีหลายเรื่องที่คาดหวังรายได้ได้นะครับแล้วก็เป็น high season ของธุรกิจโฆษณาด้วยนะซึ่งผู้ลงโฆษณาเองก็จะวางแผนในการใช้งบมากขึ้นทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปดูในไตรมาสสี่นะครับของปีที่แล้วเนี่ยตัวบริษัทเองเนี่ยมีกำไรเนี่ยต่ำนะครับสุดของปีที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านบาทนะครับเนื่องจาก ในไตรมาสสี่ปีที่แล้วเนี่ย เอ็ม พี ไอ ซี มีการตั้งด้อยค่าเงินลงทุนนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการที่คาวาวคืนพื้นที่เช่าทั้งหมดสี่สาขานะครับก็เลยทำให้ตัวกำไรเนี่ย drop ลงซึ่งในไตรมาสสี่ปีนี้เรามองว่าในประเด็นเหล่านี้เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นในไตรมาสสี่นะครับกำไรจะกลับมาเติบโตในระดับที่สูงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ในกลุ่มเมเจอร์เองเนี่ยก็มีแผนที่จะสร้างภาพยนตร์ไทยนะครับเพื่อรองรับตลาดในต่างจังหวัด ให้มากขึ้นนะครับซึ่งในครึ่งปีหลังนี้เนี่ยเขาจะมีภาพยนตร์ไทยเข้าฉายนะครับประมาณสามเรื่องแล้วก็ในปีห้าเจ็ดเนี่ยมีแผนจะเพิ่มจะสร้างหนังไทยเนี่ยประมาณสักสิบสองเรื่องนะครับในแง่ของต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มลดลงนะครับสาเหตุก็เนื่องจากการหันมาเน้นในเรื่องของ e-ticketing นะครับแล้วก็การชำระค่าตั๋วผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่โดยหักจากบัตรเติมเงิน M Generation ของเขานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้มีการลดนะครับจำนวนพนักงานพาร์ทไทม์ลงนะครับจากปัจจุบันที่ แปดร้อยถึงเก้าร้อย รายเนี่ยเขาคาดว่าน่าจะลดลงไปได้ถึงครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็รวมไปถึงพนักงานในส่วนอื่นๆด้วยนะครับจากรายได้สองส่วนหลักนะครับจะเห็นว่าแนวโน้มยังเติบโตได้ดีในครึ่งปีหลังนะครับห้าหกเรามองว่ากำไรในครึ่งปีหลังนะครับก็ยังคงเติบโตได้ดีเมื่อเทียบกับ ปีที่แล้วนะครับโดยเฉพาะในไตรมาสสี่นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะเห็นรายได้โฆษณายังคงมีการเติบโตจากจำนวนภาพยนตร์ที่เพิ่มขึ้นการปรับกลยุทธ์การขายนะครับการขาย naming sponsor นะครับที่จะมีอีก สองถึงสาม สาขานะครับที่เชียงใหม่หาดใหญ่นะครับแล้วก็ Emporium สองนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยพวกนี้จะมีสัญญาเอ่อ cover ประมาณสัก สามถึงห้า ปีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นรายได้โฆษณาส่วนหนึ่งที่ช่วยลดความผันผวนของรายได้โฆษณาปกตินะครับแล้วก็ก็ทำตลาดนะครับในต่างจังหวัดมากขึ้นนะครับเราก็คาดว่าในปีนี้เนี่ยกำไรยังจะเติบโตได้ที่ สามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เทียบกับปีที่แล้วนะครับมาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด ล้านนะครับแล้วก็ปี ห้าเจ็ด จะเติบโต สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ล้านนะครับเอ่อแล้วอิง พี อี ที่ ยี่สิบ เท่านะครับเราได้มีการปรับราคาพื้นฐานมาใช้เป็นปี ห้าเจ็ด แทนนะครับเอ่อก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทนะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อในส่วนของเมเจอร์อยู่นะครับ
ปูนกลางนะครับก็ ดูแล้วหุ้นมาค่อนข้างไกลนะครับโมเมนตัมก็เริ่มชะลอตัวในครึ่งหลัง โมเมนตัมในที่นี้คือโมเมนตัมของงบนะครับ อุปสงค์เนี่ยเจ็ดเดือนไปได้โตได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นเพราะว่า การก่อสร้างที่ดีต่อเนื่องนะครับแต่ว่าในช่วง คิว สาม อาจจะเป็นช่วงที่ low season นะครับก็มีการฝนตกการชะลอการก่อสร้างนะครับเราคิดว่าในครึ่งหลังเนี่ย อุปสงค์ซีเมนต์ทั้งปีเนี่ยครึ่งหลังจะโต สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งปียังโต เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ตามที่คาดหมายราคาขายก็ยังเพิ่มขึ้นได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับในเจ็ดเดือนแรกซึ่งใกล้เคียงกับที่ประเมินไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ ผลประกอบการครึ่งแรกโตดีมากนะครับโต ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเพราะว่า ธุรกิจต่างๆดีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจคอนกรีตปูนซีเมนต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของธุรกิจอื่นๆซึ่งอิฐมวลเบานี่ก็เพิ่งซื้อแม็กซูเปอร์บ็อกนะครับก็สร้างรายได้เข้ามา margin ดีขึ้นเพราะว่ามีการปรับราคาขายได้นะครับการใช้พลังงานทางทางเลือกทดแทนการใช้พลังงานถ่านหินมากขึ้นทำให้กำไรออกมาดีแต่ว่าในครึ่งหลังเนี่ย เราคิดว่ารายได้ชะลอตัวจากแผนจาก ผลกระทบตามฤดูกาลนะครับในส่วนของ Margin อาจจะลดลงนะครับเพราะว่ามีแผนซ่อมบำรุงเตาเผาอันนี้ก็จะเกิดค่าใช้จ่ายต้นทุนการผลิตเกิดขึ้นนะครับสำหรับปีหน้าเนี่ย เชื่อว่า upside จะมีมาจากรายได้ Margin ของ upside เนี่ย น่าจะจำกัดและมีแนวโน้มอ่อนลงนะครับเชื่อว่าการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานนั้นยังมีต่อเนื่องนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย กำลังรออนุมัติครั้งสุดท้ายนะครับจากเงินกู้สองล้านล้านนะครับเราก็คิดว่าถ้าไม่ผ่านยังไงเนี่ยเขาก็สามารถกลับไปใช้งบประมาณปกติเพื่อผลักดันโครงการได้นะครับ แม้โครงการรถไฟความเร็วสูงจะใช้เวลาการศึกษาความเป็นไปได้นะครับแต่คิดว่าเรื่องโครงการรถไฟบนดินใต้ดินรถไฟรางคู่พวกนี้ผ่านการศึกษาและสิ่งแวดล้อมไปได้ก็น่าจะเป็นแหล่งรายได้ของผู้รับเหมาขณะที่ในส่วนของธุรกิจบ้านก็กังวลเหมือนกันนะครับในเรื่องของการชะลอการเติบโตนะครับซึ่งเราคิดว่าปีหน้าจะโตสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยจะมีแรงผลักดันจากโครงการของรัฐอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าน่าจะโต เอ่อ เพิ่มขึ้น ไม่น่ามากนะครับจากปีนี้ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า demand ซีเมนต์ก็น่าจะ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การปรับราคาขายนั้นก็ยังดูว่าปีหน้าอาจจะปรับได้ มากขึ้นแต่ไม่มากเท่าปีนี้ที่มองไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรปีหน้าโตตามรายได้ที่โต สิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้ารายได้กำไรจะโตประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นเทรด พี ยี่สิบ เท่านะครับเทียบกับค่าเฉลี่ย สิบแปด เท่าทางฝ่ายคงคันยังแนะนำทยอยขายนะครับราคาพื้นฐาน สามร้อยแปดสิบเอ็ด สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ